สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยดินหินทรายเนาะ วันนี้คุณครูโบก็จะมีผู้ช่วยอีกเหมือนเดิมก็คือคุณครูบีนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราจะได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของดินหินทรายบ้าง ไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยที่ สิบหก กันนะคะ หน่วยที่ สิบหก ดิน หิน ทราย พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในหน่วยดินหินทราย เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สังเกตลักษณะของดินหินทรายจากของจริง การปฏิบัติจริงในการทำเครื่องกรองน้ำ บอกประโยชน์ของดินหินทราย บอกสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย และการดูแลรักษาธรรมชาติรอบตัว เป็นไงกันบ้างคะ น่าเรียนรู้มากๆเลยใช่ไหม งั้นไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสังเกตลักษณะของดินหินทรายจากของจริง และทำการบันทึกข้อมูล โดยการวาดภาพนะคะ เปรียบเทียบความแตกต่างของดินหินทราย ว่ามีขนาด สี ผิวสัมผัส กลิ่น แตกต่างกันอย่างไร การบ้านนะคะ ให้เด็กๆไปสำรวจดินหินทรายที่บ้านของหนู วาดรูป ลงในกระดาษระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเอง ส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ทำได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากๆค่ะ คุณครูรอชมผลงานของหนูอยู่นะคะ วันที่สอง เราจะทำเครื่องกรองน้ำกันค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ดูจากรูปค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ ใช้ขวดพลาสติกนะคะ ตัดตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำตามรูปนะคะ ชั้นบนสุดนะคะ ก็คือหินก้อนใหญ่ รองลงมา สีดำๆก็คือถ่าน ชั้นที่สามรองลงลง มาอีกนะคะ ต่อจากถ่านก็คือหินเล็กๆนะคะ หรือหินละเอียดนะ ต่อจากหินก้อนเล็กๆก็คือ ทราย และชั้นสุดท้ายนะคะก็คือ สำลีนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะทำการกรองน้ำ ทดลองดูว่า น้ำจะสามารถใสได้หรือเปล่า น่าสนุกใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาทำที่ห้องเรียนกันนะ หรือถ้าเด็กๆหรือผู้ปกครองสะดวกนะคะ จะทำการทดลองที่บ้านก่อนก็ได้นะ วันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประโยชน์ของดินหินทรายค่ะ มีอะไรบ้างนะ ใช่แล้วค่ะ ใช้ในการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้าน สร้างตึก สร้างอาคารต่างๆ สร้างถนนหนทาง ล้วนทำมาจากดินหินทรายทั้งนั้นนะคะเด็กๆ นอกจากนี้ ดิน หิน ทรายยังสามารถใช้ทำเครื่องใช้ต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ครก โอ่ง ไห ถ้วยชามต่างๆมากมายเลย และนอกจากนี้นะคะ ดินยังมีประโยชน์ คือ ใช่แล้วค่ะ ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักต่างๆ ให้เราได้รับประทาน โอ้โห ดินหินทรายมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตในดินหินทรายค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่า มีอะไรบ้าง ใช่แล้วล่ะค่ะ มีมด มีแมลงต่างๆมากมาย มีซากพืชซากสัตว์ เปลือกหอย เศษกิ่งไม้ใบไม้ ทับถมอยู่มากมายเลย เด็กๆลองไปสำรวจดินหลังบ้านดูก็ได้นะคะ ว่ามีอะไรผสมอยู่ แต่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาธรรมชาติรอบตัวค่ะ และการเห็นคุณค่าของดิน หิน ทราย รักษาให้อยู่กับเราไปนานๆ เช่น อะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ ไม่ทิ้งขยะ ตามสถานที่ต่างๆ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ